สวัสดีครับ ซื้ออะไรครับ
ซื้อคาบูครับพี่
อ๋อ
เกือบไม่ได้
เกือบไม่ได้มีตรงไหนอะ
มีอยู่อยู่อันสุดท้าย
เอาสุดท้ายไอ้ปูหมกไว้ไง
เออปูมัน
ไอ้ปูมึงดวงดีเนี่ย
หนึ่งแปดสี่หนึ่งห้าเจ็ด
หมกไว้อะเกือบไม่ได้
เกือบไม่ได้ พี่เขามาจากสิงห์บุรีนู่นนะ
<laughs> โอ้โห ต้องเกือบไม่ได้ครับ หมดพะโบ นี่ซีรวดหนึ่งแปดสี่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ
ลวด
นี่ครับ ลองเข้าเดินดูในร้านได้นะครับ ลองเข้าเดินดูในร้านได้
เผื่อไปเจออะไรแบบ
อันนี้เป็นจุ๊บโครเมียมใช่ไหมพี่
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ เป็นชุบครับ
โครเมียม
เป็นชุบโครเมียม
ให้ราคาเจ็ดสิบห้านะ
ได้ครับ นี่ละครมาจาก TikTok นะครับ จัดไป
อันนี้หน้าหลังนะพี่
หน้าหลังครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นชุดหน้าหลัง หนึ่งแปดสี่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับ เอ๊
มีอะไรร้อยยี่ห้า
ร้อยห้า ร้อยห้าตัวไหนพี่
หัวเถิกพี่
หัวเถิกโอ้โหมีงานคับล่าแล้วมั้งทางนู้นนะลองพี่ลองเดินดูข้างในก็ได้
เดินได้หมดเลย
อืมเดินได้หมดจริงๆทางเนี้ยมันจะมีงานแคปล่าที่เข้าไปข้างในครับต้องเข้าข้างใน เข้าไปข้างในเลย
ได้ค่ะ
เดินดูได้เลยครับ
แล้วก็